ไฟประดับมาแล้วครับพี่น้อง วิมานเจ้านางน้อย ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที หลังจากที่เว้าคราวๆเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อาการที่บ่สบายของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง การที่ไม่สบายนี่กายมันบ่หนักเท่ากับการที่ไม่สบายใจ ดังนั้นคลิปนี้เลยมาเว้าในเรื่องที่มันสิสบายอกสบายใจ สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนนะครับเด้อ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จังใดจังว่าสิมาเว้าเรื่องความสบายอกสบายใจ เฮาได้เห็น ได้เห็นภาพ เมื่อคืนผู้ใดได้ติดตามข่าวสารไปในช่องทางของศรีสะเกษสร้างบ้าน เว้าง่ายๆพอสร้าง เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งคนงานติดระบบไฟ ในยามค่ำคืน เมื่อเปิดมาแล้ว แสงมันจะเป็นประมาณไหน ออกมาในรูปแบบใดบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้อง มันกะเป็นการทดสอบ เป็นการทดลอง ยังบ่ทันได้เรียบร้อย จังใดจังว่าจังสั่น เพราะหยังครับ มันเป็นอยู่การอยู่ในช่วงทดสอบทดลอง มื้อนี้เพิ่นก็ได้เข้ามาเบิ่งมาแยงในช่วงเที่ยงของวันนี้ เพิ่นได้เบิ่งว่าไฟมันแมทบ่ มันเหมาะสมบ่ มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอีหยังแหน่ มันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ สำหรับพ่อช้างเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบ้านให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ด้วยความเต็มใจ ด้วยความจริงใจ ให้รายละเอียดแบบครบถ้วน อันใดที่บ่ถูกบ่ต้องบ่ควร เพิ่นก็เป็นคนแนะนำ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ ใช้ในงบที่ประหยัดที่สุด ถือว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทที่มีความโปร่งใสซื่อตรงต่อลูกค้า แต่ละปีเพิ่นสร้างบ้านเป็นร้อยหลังครับ สำหรับคนที่มาจับมาจองในเครือข่ายของการสร้างบ้านของเพิ่นนี่ปีละร้อยกว่าหลัง พี่น้องคิดเอา เพิ่นคำนึงถึงว่าการติดหลอดไฟหลายๆนี่พี่น้อง มันส่งผลกระทบต่อนาที่อยู่บริเวณโดยรอบ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสังเกตบ่ครับ ไฟฟ้าที่มันส่องอยู่ตามถนนหนทางอะ นาผู้ใดอยู่ใกล้หม่องไฟฟ้ามันส่องสว่าง ผลผลิตออกมามันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ มันลีบ ด้วยการที่ว่าเขามันต้องการความมืด มันบ่ต้องการแสงสว่างตลอดเวลา มันต้องการการเพาะบ่มเช่นเดียวกันครับ ลักษณะของคนเฮาคือกัน คนเฮาบ่ต้องการความมืดตลอดเวลา คนเฮาต้องอยากได้แสงสว่าง แม่นบ่ครับ ทุกทุกคนอยากได้แสง ทุกทุกคนวิ่งหาแสง แสงนั้นคือหยังครับ คือความสำเร็จในอนาคต คือแล่นหาในสิ่งที่เจ้าของต้องการ เปรียบไปทางอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะวิ่งหาแสงสว่างในชีวิต แฉกเช่นกับศิลปินหลากหลายคนที่แล่นหาแสง แล่นหาความต้องการ แล่นหาความสำเร็จให้เจ้าของ เส้นทางของแต่ละคนบ่คือกันครับ การเป็นศิลปิน การที่สิเด่น การที่สิดัง มันบ่ บ่ประสบผลสำเร็จหมดทุกคน แต่ทุกคนเข้ามาในองค์กรหรือในวงการบันเทิงนี่ ในวงหมอร้องหมอลำอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ ได้เป็นศิลปินแน่นอน แต่จะอยู่ในบทบาทใดนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าของเอง อย่างอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งมีความสามารถโดดเด่น มีผู้ชมให้การสนับสนุนมากมาย ดังนั้นผู้บริหารเพิ่นก็ต้องวางไว้ที่สูง เพื่อหยังครับ เพื่อให้คนที่ยังบ่ประสบผลสำเร็จได้แนมเห็นความสำเร็จของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ว่ากว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ใครๆอยากเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋ง แต่รู้ไหมว่ากว่าอุ๋งอิ๋งจะมาถึงปัจจุบัน ต้องทำอย่างไร แม่นบ่ครับ แนมเห็นแต่ความสำเร็จเขา แต่บ่ฮู้ว่าเขาประสบอีหยังมาแน่ เขาต้องใช้ชีวิตอย่างไร ทำตัวอย่างไร จึงประสบผลสำเร็จ มันต้องมองถึงจุดนั้นครับ การวางตัว อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งให้เกียรติคนอื่นเสมอ เห็นบ่ครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนตนของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อมีพระมาเว้านำปุ๊บ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะนั่งลงทันที บ่ยืนคือคนอื่นๆ นั่นคือความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติคนที่มีอายุ และก็แคร์ความรู้สึกของแฟนคลับ เอฟ ซี มากกว่าแคร์ความรู้สึกของเจ้าของเอง นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหรือกระทำให้คนที่อยากเป็นศิลปิน อยากจะเด่น อยากจะดังได้มองเห็น แล้วนำไปคิดนำไปพิจารณา ว่าเราจะทำอย่างไร จึงจะเจริญรอยตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องเล่าวดีๆเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม